สวัสดีค่ะ วันนี้โบไหมไทยจะพาทุกท่านมาทำการย้ายต้นกระบองเพชรนะคะ ก็คือต้นกระบองเพชรเนี่ยแอดก็ปลูกตั้งแต่ต้นน้อยๆ เอาลงดินเนาะ แล้วมันก็โตแล้วก็แตกกิ่งก้าน เป็นกระบองเพชรขนาดใหญ่นะคะ ก็จะทำการย้ายค่ะ เพราะว่าเป็นคนว่างงานนะคะ ไม่มีอะไรจะทำ <laughs> ก็คือความเสียดายของเรานั่นเอง เราจะทำการทำประตูบ้านนะคะ ก็เลยจะย้ายออกไปปลูกอีกฝั่งค่ะ ก็วันนั้นก็ทำวิดีโอที่รื้อต้นไม้ต้นต้อยติ่งออก และก็ขุดหลุมแอดก็จะทำการแช่แช่น้ำในหลุมเนี่ยหลายวันแล้วนะคะ ก็ค่อยๆขุดไปทีนี้เพราะว่าดินมันแข็งนะคะ เห็นไหมคะว่าอะไรก็สู้ความมานะคนไม่ได้นะคะ พี่สาวก็มาช่วยทำนะในการย้ายกระบองเพชร เมื่อวานก็ย้ายหินนะคะ พี่สาวอยากได้เงินหรือคะแนนเนาะไป ดูแลครอบครัวเขานะคะ เพราะว่าพี่เขยไม่สบายมานานแล้วไม่ได้ออกไปทำงานรับจ้างเลยเนาะ ก็เลยอยากมีงานทำแอดก็เลยให้พี่สาวมาช่วย นะคะ เราก็ขุดหลุมนะคะ เพราะว่าหลุมที่แอดทำไว้มันเล็กไป ก็จะขุดให้กว้างขึ้น แล้วก็จะใช้วิธีการเอาต้นกระบองเพชรเนี่ยลงที่หลุมเลย เนื่องจากว่าเราไม่มีอุปกรณ์ในการที่จะทำการย้ายนะคะ สำหรับกระบองเพชรนะคะ ก็คือมันมีน้ำนั่นเอง โอ้ ทีนี้มันก็จะลำบาก ก็จะต้องมีถุงมือที่ป้องกันอย่างดีเราก็ไม่มีนะคะ มีแต่ ความพยายามล้วนๆ เอาถุงมือที่มีนะคะ แล้วก็ใช้เสียมค่ะ ช่วยกันนะคะ ตอนนี้ขุดหลุมค่ะ สองคนพี่น้องนะคะ แข่งกันขุดหลุมให้มันรูใหญ่ๆนะคะ เพราะว่ารูเนี่ยก็จะต้องกว้างกว่าต้นกระบองเพชรที่เราจะย้ายมา สำหรับหลักการที่แอดอ่านนะ การย้ายกระบองเพชรก็จะต้องมีการขุดเอารากออกมาแล้วก็ตัดตกแต่งรากนะคะ ไม่มีค่ะ ในทฤษฎีไม่ได้ใช้เลยนะคะ เพราะกว่าจะขุดมาได้มันลำบากค่ะ ขุดมานี่ก็ใส่รถมาเลยค่ะ รถเข็นมาเลย แล้วก็จะมาใส่ตรงนี้แหละค่ะ แล้วดินนี่นะคะ ก็ไม่ใช่ดินปลูกกระบองเพชรแล้วค่ะ ก็ดินปลูกต้นไม้เนี่ยค่ะ ถุงละยี่สิบบาทค่ะ เดี๋ยวจะเอาดินมาเทแล้วนะคะ เนี่ยแอดก็ สงสารพี่สาวนะ พี่สาวเจ็บขานะ นั่งลำบาก เขาก็สู้มากเลยนะคะ ฉะนั้นเมื่อเราท้อเรามองเห็นเขาเราก็ ยังโชคดีกว่าเขามากมายนะคะ ถึงว่าเราจะทำงานด้วยความกดดันนะคะ ก็คือภารกิจเยอะมาก ช่วงนี้บอกเลย ผักยังไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าไปในเมืองไปซื้อ ผ้าห่มให้แม่เพราะว่าอากาศที่สุรินทร์เนี่ยลบสิบไม่ใช่ลบค่ะสิบหกองศาเซลเซียสนะคะช่วงเช้าแต่ช่วงกลางคืนเนี่ยมันก็จะหนาวมากเนาะแล้วแม่นอนกลางแม่นอนคนเดียวนะก็เลยจะต้องให้ความอบอุ่นเขามั่นใจว่าเออเขาที่จะไม่มีปัญหาในยามค่ำคืนนะเพราะว่าคนแก่เนาะก็ไม่รู้จะทำอะไรหนาวก็สู้ทนหนาวไปนะคะก็เลยไปถอยผ้าห่มมาให้แม่ใหม่เลยค่ะ อ่ะต่อไปมาดูนะความทุลักทุเลบอกเลย <laughs> ก็ตั้งกล้องเลยนะกว่าจะเสร็จนะแบบโหนี่ใส่ดินลงไปแล้วนะคะไม่มีแล้วค่ะดินที่จะผสมทรายตอนแรกว่าจะเอามาผสมทรายด้วยเพราะว่ากระบองเพชรเนี่ยจะเป็นพืชตระกูล ตระกูลทะเลทรายนะคะเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ชอบน้ำขังนะคะดินจะต้องมีการระบายน้ำที่ดีแล้วก็อย่าไปขยันรดน้ำให้เขานี่ค่ะแอดจะใช้วิธีขนมาเลยนะคะก็จะพยายามจับส่วนที่ไม่มีน้ำนะเคยน้ำทิ่มไปที่ นิ้วต่างๆนะคะบวมเลยนะคะถ้าถูกเส้นนะ ป้าข้างบ้านเลยไม่อยากทำเลยนะคะงานนี้เพราะว่าบอกว่าเดี๋ยวมันทิ่มเส้นนะคะ เป็นเดือนยังไม่หายเลยค่ะนี่ก็ใช้เสียมค่ะใช้เสียมพยุงกับพี่สาวสองคนนะคะเออก็ทุลักทุเลเนาะอ่ะดูยาวๆไปเป็นกำลังใจให้แอดดูไปก็กดให้กำลังใจเราสองคนด้วยนะก็คือเป็นผู้หญิงที่ไม่รู้โชคชะตานำพามายังไงนะคะลำบากมากทุกคนแบบเราก็พยายามเป็นผู้หญิงที่ดีมากเลยนะแต่เราแบบว่าเฮ้ยทำไมเราชีวิตเราลำบากนะแอดถามตัวเองมาตลอดนะคะว่า เมื่อไหร่เราจะได้ คือแบบมีความสบายคือไม่ได้ไม่ใช่สบายแบบว่า จะนั่งอยู่เฉยๆคือแบบว่าคือมันมันงานมันเยอะมากเราก็พยายามทำนะทำนะแต่มันไม่รู้ล่วงเลยนะคะก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยก็เป็นวิดีโอที่แบบพากไปทำงานไปเนาะมันไม่มีสาระอะไรเลยนะคะ <laughs> และหลังจากปลูกกระบองเสร็จนะคะโอ้ก็อ่านอีกนะคะโอ้โหตำรับตำรานี่ก็อ่านด้วยนะคะอย่ารดน้ำเขานะคะโอ้ทิ้งไว้สองอาทิตย์เลยค่ะทุกคนเพราะว่ากระบองเพชรจะเป็นพืชที่กักเก็บน้ำนะคะเขาจะเปลี่ยนใบเป็นหนามค่ะทุกคนดูสิคะหนามนี่แบบโอ้ยหนามนี่ทั่วไปหมดเลยแล้วก็ทำไมทำไมจะต้องอยากได้กระบองเพชรแอดก็ไม่เข้าใจนะคะถ้าเป็นใจแอดเนี่ย จะไม่เอาไว้เลยนะคะมันเป็นภาระค่ะแต่บอสใหญ่สั่งนะคะว่ามันสวยอะกว่าจะปลูกได้ขนาดนี้ก็จริงค่ะก็คือกระบองเพชรถ้าราคาขนาดนี้นะคะก็ค่อนข้างราคาสูงและมีคนบอกแล้วพี่บอกมีคนแนะนำว่าให้ใส่ในกระถางเนาะแอดก็ไม่ได้ใส่ค่ะใส่ในดินเลยนะคะเออถ้ายังไงเดี๋ยวก็มันไม่สวยก็เอาทิ้งนะคะ <laughs> จากนั้นเดี๋ยวก็จะต้องไปดูแลเพลี้ยเพลี้ยนี่เต็มเลยยังไม่ได้ซื้อ ยากำจัดเพลี้ยมาให้กับกระบองเพชรนะคะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ ทุกคนแนะนำเลยนะคะ ถ้าจะปลูกพืชนะคะ ไม่แนะนำให้ปลูกกระบองเพชรนะคะ เพราะว่าคุณจะยากค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ปลูกแล้วก็ต้องรื้อ ปลูกแล้วก็ต้องรื้อจนแอดไม่อยากจะปลูกอะไรเลยค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ทุกคนอ๋อดูวิดีโอไปนะตลกไปด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ ไปแล้วไปแล้ว สวัสดีค่ะ